ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Maneater นี่คือเกมแนวแอคชั่นประจนภัยแบบ Open World ที่เราจะได้รับบทเป็นฉลามผู้เล่นจะต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดหาอาหาร และก็วิวัฒนาการฉลามของเราให้ต่อสู้ไปได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเกมนี้เป็นเกม PC มาก่อนนะครับ และตอนนี้ก็ลงในมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปและถ้าเป็น iOS ต้องซื้อนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนชาว Android สามารถโหลดมาเล่นได้ฟรี แต่ว่าถ้าเราไม่จ่ายเงินเราจะเล่นได้แค่โซนแรกและวิวัฒนาการได้ไม่ไกลมากนัก งั้นเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศของจริงให้ดูเลยกันละกันนะครับว่าเกมนี้มันเล่นประมาณไหน ตอนเริ่มเกมเนี่ยท่านผู้ชมจะอยู่ในท่อนะครับมันค่อนข้างมืดเลยครับแต่ว่าเขาจะมีสอนเล่นด้วยเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมตอนที่ถึงด้านนอกก่อนกันละกันนะสำหรับการบังคับก็ action ทั่วๆไปเลยครับไม่มีอะไรพิสดารเนาะแล้วก็มีการโจมตีนะครับที่เป็นรูปปากกัดเนาะอันนี้ก็คือการกัดนั่นเองครับและมีอีกท่าหนึ่งที่เป็นรูปหาง อันนี้ก็คือเอาหางฟาดนะครับทำให้ stun หรือกระเด็นได้อะไรได้ เราสามารถกดปุ่มโจมตีค้างไว้ได้ครับแล้วดูด้านซ้ายปุ่มมันจะย้ายไปด้านซ้ายเห็นไหมถ้าเกิดเรากดที่รูปครีบอะครับมันจะเป็นการเล็งเป้าครับเราสามารถที่จะดีดปลาไปโดนสิ่งก่อสร้าง หรือว่าดีดปลาให้ไปโดนปลาตัวอื่นก็ได้นะครับถ้าโดนมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมชอบล็อกเป้า แล้วก็เข้าไปกัดรัวๆๆแบบนี้ซะมากกว่าครับสะใจกว่า ส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้เป็น skill หลบนะครับเวลาเราเจอศัตรูอะไรเงี้ยนะก็หลบได้ส่วนลูกลูกตาเนี่ยมันเอาไว้ล็อกเป้าหมายครับเราจะได้จู่โจมได้ง่ายขึ้นอะไรขึ้น และเราสามารถแตะหน้าจอสองครั้งตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อทำการสแกนครับจะได้รู้ว่าแถวเนี้ยมันมีอะไรอยู่ส่วนการขึ้นมาที่ผิวน้ำก็ง่ายๆครับมันจะมีเกจอยู่ด้านขวาล่างเห็นป่ะนั่นแหละเราสามารถสไลด์ลงสไลด์ขึ้นได้เลยครับมันก็จะทำให้เราขึ้นแล้วก็ลงได้อย่างรวดเร็วครับและถ้าเกิดว่าเราอยู่แบบนี้เราก็สามารถสไลด์ขึ้นเพื่อกระโดดได้ด้วยนะเออแล้วฉลามเนี่ยสามารถขึ้นไปบนบกได้ด้วยแป๊บหนึ่งนะครับแต่ว่ามันจะมีออกซิเจนอยู่ด้านซ้ายบนเห็นป่ะเพราะฉะนั้นเวลาขึ้นบกก็ต้องรีบลงน้ำนะครับอย่าอยู่นานจบช่วงการสอนแล้วก็ไปเดิน quest กันต่อได้เลยครับเขาจะมีบอกอยู่ด้านซ้ายอยู่แล้วนะว่าให้ทำอะไรนะครับแล้วก็บนแผนที่จะมีเครื่องหมายตกใจบอกอยู่เลยครับก็ให้เดินทางไปบริเวณนั้นได้เลยพอมาใกล้ quest ก็จะเห็นว่ามันขึ้นสีแดงปักไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเขาให้เราจัดการมนุษย์นั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นภาพที่โหดร้ายนิดนึงครับอาจจะติดเหลืองได้เลยนะคลิปเนี่ยเพราะ
While it is well known that sharks feed on mollusks, fish, and seals,
ว่าเลือดคือ เลือดของจริงเลยครับ ก็จัดการมนุษย์ไปได้เลยครับอันนี้ผม
less discussed is their propensity to feed on fruit.
ขอข้ามเลยกันแล้วกันครับเพราะ ว่า มันค่อนข้างโหดร้ายและก็รุนแรงอยู่เหมือนกันครับ quest ต่อมาเนี่ยมันจะมีเรือมาไล่ล่าเราครับเพราะว่าเมื่อกี้เราไปโจมตีมนุษย์ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็จะสู้ยากนิดนึงครับคือเราบังคับในมือถือด้วยมันอาจจะไม่ได้พริ้วเหมือนกับตอนที่เราเล่นใน PC อ่ะเนาะเทคนิคง่ายๆของผมเลยคือเราจะล็อกเป้าคนที่อยู่บนเรือก่อนแล้วก็ตามไปโจมตีได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราว่ายน้ำไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะหักหัวมาเพื่อที่จะโจมตีเราแน่นอนเราก็ไปประสานงานหรือว่าไปประจันหน้ากับเขาได้เลยแต่ที่ต้องระวังก็คือว่ามันจะมีนักดำน้ำที่คอยยิงปืนใส่เราอะครับถ้าเกิดว่าเราโฟกัสแค่เรืออย่างเดียวเราจะเสียเลือดเยอะมากพยายามแวะไปจัดการคนที่อยู่ใต้น้ำด้วยกันละกันนะครับอ๋อและอีกเรื่องนึงเลยคือตอนที่เราอยู่บนผิวน้ำแล้วเรากดหลบอะมันจะเป็นการกระโดดควงตัวครับสามารถหลบกระสุนได้ง่ายขึ้นและเราก็ต้องสู้กับเรือแบบนี้สามลำด้วยกันนะครับผมใช้เวลาเล่นตรงนี้นานมากเลยครับเพราะว่ามึนหัวไปนิดนึงครับเล่นในมือถือ หลังจากนั้นบอสก็จะปรากฏตัวออกมาครับเขาเป็นนักล่าฉลามชื่อดังนะครับซึ่งในรอบนี้เราจะยังสู้เขาไม่ได้นะครับแพ้ไปตามเนื้อเรื่องตาม ซี จี พอเราโดนจับไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีลูกอยู่ด้วยนะครับและลูกเราก็แก้แค้นให้เราบัดเดียวนั้นเลยครับก็คือกัดแขนไอ้คนที่ล่าเราเนี่ยขาดครับและหลังจากเนี้ยเราก็ต้องเล่นเป็นลูกแล้วนะครับส่วน แม่ก็น่าจะตุยไปตาม
The tiny puffer spawns with an instinct.
ระเบียบ quest แรกที่เราต้องทำเลยคือกินไอ้แขนของคนเมื่อกี้ครับที่เรากัดมันขาดนะครับ ผมและหลังจากนี้ก็ออกสำรวจกันได้เลยนะครับเจอศัตรูก็
A famous once posited that after an animal had tasted human flesh,
จัดการไว้หน่อยก็ ดีครับจะได้เริ่มรับ อี เอ็กซ์พี
it forsakes its natural
แล้วก็ พวกทรัพยากรด้วย
in a deadly single-minded search for the most dangerous kill.
อ่าสีเหลืองๆอันนี้ผมจำ ได้มันจะเป็น เหมือนกับจุด สำรวจนะครับมันจะมีอยู่ทั่วแผนที่เลยนะฮะถ้าเกิดสะสมครบก็ดีไปสะสมไม่ครบก็ไปเปิด Google หาเอาส่วนการสำรวจเราต้องกดกัดนะครับพุ่งชนอย่างเดียวไม่ได้นะต้องกัดครับมันจะมี ซี จี เด้งออกมา
Remember, when planning a cemetery,
และหลังจากนี้เราจะเจอตัวที่โจมตีเราก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้มากกว่าเดิม และในบางครั้งเราควรโผล่หัวขึ้นไปบนน้ำด้วยนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีของให้เก็บด้วยอะไรด้วยส่วน quest ที่เราจะไปอ่ะดูเหมือนว่ามันจะอยู่บนบกใช่ป่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะมันอยู่ใต้ดินนะครับท่านผู้ชมต้องว่ายน้ำมาบริเวณที่มันมีแสงแบบนี้ครับแล้วเราก็ลงไปในถ้ำได้เลยเดี๋ยวไปดูหน่อยซิว่าในถ้ำมีอะไรบ้างโอ้
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
ส วยๆเลยครับอันนี้ สวยๆเลยแต่ว่าในเนี่ยเหมือนไม่มีของอะไรนะครับมันเป็นจุด fast travel เฉยๆอ่ะแล้วมันก็ทำให้เราอัปเกรดตัวละครได้แล้วเป็นครั้งแรกนะครับดูด้านบนเห็นไหมเนี่ยเวลาเราเปิดแผนที่ขึ้นมามันจะมีแท็บที่สี่เด้งขึ้นมาแล้วนะครับก็คือเอาไปใช้ในการอัปเกรดต่างๆนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เปิดส่วนของ body มาแล้วนะครับนี่ท่าอะไรเนี่ยโอ้เป็น passive ครับได้ status แทบจะทุกอย่างเลย status นี้คือเวลาเราไปจู่โจมพวกสัตว์อ่ะเราน่าจะเห็นเนาะว่ามันมีไอคอนบอกอยู่ก็คือเราไปกินตัวอะไรแล้วเราจะได้แต้มอะไรนั่นเองเวลาติดตั้งก็ดูด้านซ้ายล่างครับจะมีปุ่ม Equip อยู่เห็นไหมครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับลายของเราก็จะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมแต่พอผมจะอัปเกรดอีกอันหนึ่งปรากฏว่าแต้มไม่พอจะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บกันต่อคราวนี้เปิดในแผนที่ดูมีสอง quest ครับ quest ที่อยู่ด้านซ้ายล่างเขาบอกว่าให้กำจัดปลาดุกสิบตัวถ้าเกิดใครจะทำ quest นี้ก็ต้องระวังจระเข้ไว้นิดนึงนะครับแถวนี้มันมีจระเข้อยู่ซึ่งเรายังสู้ไม่ได้นะครับจระเข้มันเลเวลแปดแต่ถ้าจะสู้จริงๆมันก็สู้ได้นะแต่มันเสียเวลาและห้ามพลาดเลยครับถ้าพลาดนี่เจ็บหนักเลย และแถวๆนี้มันมีกล่องอยู่ด้วยนะครับซึ่งผมจะบอกว่ากล่องเนี่ยถ้าเราไม่ได้เข้าไปใกล้มันมากพอมันจะไม่บอกนะว่ามีอยู่ตรงไหนบ้าง พอมาเก็บกล่องนี้ก็ได้ทรัพยากรมาอีกเพียบเลยครับตอนนี้ผมก็สามารถอัปเกรดโซน่าได้แล้วนะครับเขาบอกว่าจะทำให้การสแกนเนี่ยมันมากขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะและ cooldown น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาจะอัปเกรดต้องอยู่ในถ้ำเท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็กด fast travel ไปได้เลยครับเพราะว่า quest ต่อไปมันก็อยู่ใกล้ๆถ้ำเหมือนกัน ทีนี้มาทำ quest อีกจุดหนึ่งครับเขาให้จัดการปลาตัวนี้เลเวลห้าครับซึ่งมันเป็นปลาที่ดุร้ายนะฮะถามว่าเก่งไหมไม่เก่งเลยครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยล็อกเป้าแล้วก็กัดรัวๆๆๆๆก็ชนะแล้วครับพอชนะได้แล้วมันจะ drop เศษเนื้อมาด้วยนะครับมีอยู่สามก้อนก็ไปกินให้เรียบร้อย ส่วน quest ต่อไปอันนี้เริ่มโหดแล้วครับเขาบอกว่าให้ไปกำจัด alligator quest ต่อไปเขาบอกว่าให้ไปกำจัด alligator ซึ่งผมไปมาแล้วครับไม่ไหวครับมาเลเวลสิบห้าขนาดเลเวลแปดเรายังสู้ไม่ค่อยได้เลยผมก็เลยย้ายมาทำ quest นี้แทนครับที่มันเป็นปลาอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยมันคือตัวเลเวลห้าที่เราเคยสู้ก่อนหน้านี้ครับก็สบายสบายไปครับจัดการได้อย่างง่ายเลยครับกัดรัวๆแล้วก็อย่าลืมกินเศษเนื้อที่มัน drop มาด้วยนะ ส่วนอีก quest หนึ่งที่อยู่ด้านซ้ายอันนี้เป็นปลาตัวเดียวกันน่าจะชิวๆครับแต่ว่าพอมาดูอีก quest หนึ่งที่เหลือมันเป็น crocodile หรือว่าเป็นจระเข้อีกสายพันธุ์หนึ่งแล้วครับแต่พอผมเดินทางมาถึงแล้วก็เจอเป็นตัวเดิมเลยครับมันแค่คนละที่แล้วมันเลเวลสิบห้านั่นหมายความว่าหลังจากเนี้ยเราก็ต้องเริ่มฟาร์มเลเวลแบบจริงจังแล้วครับเจอตัวอะไรก็จัดการไปให้หมดเลยกันละกันเนาะแล้วก็พยายามเดินทางไปที่ที่ยังไม่เคยไปด้วยนะครับแล้วกดสแกนเป็นระยะระยะครับเพื่อที่จะเปิดจุดต่างๆพวกสมบัติพวกจุดสำรวจอะไรเงี้ยนะครับก็มันมีอยู่ทั่วแผนที่นั่นแหละก็ไปหาหาดูกันละกันเนาะบางจุดมันดูเหมือนจะเก็บไม่ได้ให้ลองพยายามดูก่อนนะครับอย่างเช่นจุดเนี้ยผมลองกระโดดแล้วกดโจมตีดูครับฉลามเราวาร์ปขึ้นไปกัดได้เฉยเลยครับงงมากเลยว่าเออมันไม่น่าจะถึงแต่มันก็ถึง แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือพวกท่อหน้าตาแบบนี้ครับถ้าเราดูในแผนที่เขาจะมีบอกไว้นะครับว่าเราต้องวิวัฒนาการถึงขั้นไหนก่อนเราถึงจะสามารถไปได้อย่างตอนนี้ผมเล่นมาถึงเลเวลห้าหรือว่าอยู่ในขั้น teen นะครับหรือว่าวัยรุ่นผมสามารถเข้าท่อที่อยู่บริเวณนี้ได้ครับแล้วก็ด้านซ้ายสุดอันนี้ก็เข้าได้ครับถ้าเกิดเราสู้พวก alligator ไม่ไหวจริงๆอ่ะเราอาจจะเปิดท่อนี้แล้วเข้าไปสำรวจด้านในต่อก่อนแต่ไหนๆผมก็อยู่ที่ด้านขวาบนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูลงไปด้านล่างก่อนกันละกันมีอะไรบ้างโอ้มี monster ไม่ใช่ monster ขอโทษมีปลาที่เลเวลค่อนข้างสูงนะครับก็คือเวลสามเวลหกอยู่ด้านในด้วยนะครับก็อาจจะแวะมาฟาร์มตรงนี้แต่เดี๋ยวก่อนมันมีตัวโจมตีอยู่ด้วยนะครับมันขึ้นสีแดงบอกอยู่ผมสแกนก่อนกันละ
Sharks' propensity to clear the ocean of its assorted detritus is one of their most valuable functions.
กัน มีใครอยู่ในนี้ ตัวอะไรอะ alligator เหรออ๋อโอเคอันนี้แค่เวลห้าไม่มีปัญหาครับ ตอนแรกผมนึกว่าพวก alligator หรืออะไรฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอล็อกเป้าให้ได้ก่อนถ้าล็อกเป้าไม่ได้นี่สู้ยากเหมือนกันมา นี่มันคือตัวที่เราเคยเจอกันไปก่อนหน้านี้ด้านนอก สามสี่ ตัวเนาะ เอออ้าวมันหลุดเหรอ มันหลุดมันหลุดถ้ามันหลุดมันต้องล็อกใหม่ด้วยนะ โอเคเรียบร้อยจ้า ใช้ได้เลยครับผมอาจจะแวะฟาร์มเวลแถวนี้แป๊บนึงก่อนออกไปเพราะว่าจะใกล้เวลหกแล้วนี่ดูดิมีตัวเลเวลหกอยู่ในนี้ด้วยครับซึ่งข้างนอกแทบจะไม่เจอเลยครับเจอแต่เวลหนึ่งเวลสาม ทีนี้พอเดินทางมาอีกท่อหนึ่งปรากฏว่าต้องซื้อเกมแล้วนะครับนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถเดินมาโซนนี้ได้นะครับเราจำเป็นจะต้องฟาร์มอยู่กันในโซนนี้นี่แหละให้ทะลุปูโป่งก่อนเนาะแต่ถ้าเกิดใครรอไม่ไหวจริงๆก็แนะนำว่าซื้อเกมเถอะครับร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองผมคิดว่าค่อนข้างคุ้มค่านะถ้าเกิดว่าใครชอบแนวๆนี้อะนะ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าที่น่าสนใจบ้างดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดเข้ามาใน Setting ก็จะเจอ Gameplay เป็นอันแรกเลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครรำคาญเกมสอนก็ปิดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นมาแล้วอะเนาะก็ปิดไปก็น่าจะประหยัดเวลาเล่นได้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องมีอะไรมารำคาญเนาะ อันนี้เป็นแสง คือบางทีเราเล่นเป็นช่วงกลางคืนหรือว่าในที่มืดมากๆเนี่ย การเพิ่มแสงก็จะช่วยได้เล็กน้อยเหมือนกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็แค่สลับหันซ้ายเกมมันจะหันขวาให้อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ก็แล้วแต่เรา ส่วนอันนี้คือความเร็วในการหันหน้าจอ ผมคิดว่าเกมเนี้ยเขาปรับมาให้ช้าไปนิดนึงครับ ผมว่า ห้ากำลังดีสำหรับผมนะ และสุดท้ายก็คือเรื่องของ vibration หรือว่าจอสั่นนั่นเองครับ ส่วนต่อมาเป็น Control นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะปรับโหมดได้ด้วยนะครับ ว่าเราอยากจะได้ layer แบบไหนเห็นไหม แต่ว่ามันปรับอิสระไม่ได้นะครับ มันจะปรับได้แค่นิดๆหน่อยๆตามที่เห็นเท่านี้เนี่ยแหละครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกก็เมนูที่ สาม เลยนะครับ อันนี้คือผมปรับสูงที่สุดแล้วนะ ก็คือระดับ Quality เอฟ พี เอส ก็เปิดที่ เก้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าโอเค แต่มันก็มีบางจังหวะแหละเนาะที่ frame rate มัน drop บ้างอะไรบ้าง ส่วนเสียงก็ไม่ได้มีอะไรพิสดารนะครับผมไม่มีแชทคุยกับชาวบ้านเนาะ ส่วนภาษาผมลองเลื่อนหาดูแล้วนะครับ มันยังไม่มีภาษาไทยอยู่ดีนะครับ ก็มีแค่แบบพวกอังกฤษจีน ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยเป็นต้นครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจแล้วก็จัดไปได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับ หรือจะเล่นใน PC Console ก็ได้เต็มที่